สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นนะครับมีดหมอหายากอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาชม นะครับ รุ่นนี้นะครับคือรุ่น เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ จะสร้างตอนปีหกสี่นะครับเลื่อนสมณศักดิ์ถือว่าเป็นรุ่นที่นะครับเป็นรุ่นหลักอยู่แล้วนะครับ นานๆไปเนี่ยนะครับเวลาคนถามเลื่อนสมณศักดิ์ก็จะมีเลื่อนเดียวก็คือเลื่อนนี้แหละนะครับเลื่อนนี้เป็นเลื่อนเดียวที่ มีดหมอรุ่นเดียวนะครับที่ตอกว่าเจ้าคุณพัด นะครับเล่มแรกและเล่มเดียวที่ตอกเจ้าคุณพัดนะครับนี่วัดห้วยด้วน นะครับ ลวดลายนะครับลวดลายของ รุ่นนี้นะครับนี่ ก็จะมีนะครับเป็นลายนะครับเสมาครึ่งใบทรงพัดยศ นะครับแล้วก็มิมีมิอยู่ด้านในนะครับเป็นมิหัวใจยอดศิลป์นะครับมิหัวใจยอดศิลป์เนี่ยนะครับก็คือนะครับ หรือเรียกอีกหนึ่งอย่างว่าไตรสรณคมนะครับเป็นพระคาถา คุ้มครองนะครับเหมือนการนะครับอัญเชิญนะครับคุณพระศรีรัตนตรัยมาปลุกเสกนะครับอ่ามิตัวนี้ตัวเดียวหลวงพ่อพัดเคยพูดนะให้มิตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยเคยพูดว่าหลวงพ่อนะครับมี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 พิธีกรถามว่าหลวงพ่อถ้า นะถ้า ไม่มีคาถาอะไรได้ไหมหลวงพ่อการใช้มีดเนี่ยใช้ยังไงนะครับหลวงพ่อบอกว่าใช้มิตัวเดียวก็พอแล้วนะครับมิตัวเดียวมินี่มันเป็นหัวใจยอดศิลป์นะนี่หลวงพ่อบอกแบบนี้ นะครับอ่าสวยงามเลยเล่มนี้ นะครับมิหัวใจยอดศิลป์นะครับ อ่าเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเนาะนะครับต่อมาก็ตอกเป็นเจ้าคุณพัดนะครับนี่ลองเลื่อนสวยงามมากนะครับตรงนี้นะครับเป็นยันครูตีนิสิงเห นะครับเป็นยันที่อยู่เหนือยันทั้งปวงนะครับสุดยอดแห่งยันครูนะครับเหมาะใช้นะครับและเหมาะกับงานมงคลนะครับ นี่ นะครับเป็นการเชิญเทพพยดานะครับหรือสีทั้งหนึ่งร้อยแปดตนนะครับมานะครับร่วมปลุกเสกนะครับยันนี้นะครับนี่ ตรงนี้ตอกวัดห้วยด้วนล่องเลื่อนนะครับนี่ดอกไม้สวยงามนะครับกนกค่อนข้างสวยเลยนะครับ และเล่มนี้เป็นด้ามงานะครับอ่ะเล่มนี้เป็นด้ามงา นะครับเป็นด้ามงานี่ ด้ามงาสวยเลยงานี่เป็นงาแก่สวยๆนะ มีลายสวยงามมีความเหลืองนะครับนี่ สวยงามเลย นะครับแหมเป็นเงินนะครับไม้เป็นไม้พยุงนะ อ่า นี่ฝั่งนี้ก็จะตอบเป็นนะครับพระคาถาหลวงพ่อเทศพระคาถาหลวงพ่อเดิมเหมันตรภาคิมหันนะครับคือคาถาที่รูปคมใบมีดนะครับการเสกมีดก็คือนะครับ ท่องนะโมสามจบแล้วก็เหมันตรภาคิมหัน นี่อันนี้อันนี้ก็ทีมังสังอังคุรูปสันมีดนะครับอ่าลวดลายนี่ก็นะ ฝั่งนี้ก็ดีไซน์นะครับออกมาเป็นนะครับยันพระเจ้าห้าพระองค์เขียนแบบนี้เพื่อให้ balance กับฝั่งนี้สวยเลยนะครับรุ่นนี้ถึงเป็นรุ่นที่นิยมมากๆนะครับอันนี้คือพระเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะนี่พระเจ้าห้าพระองค์ นะครับแล้วก็รุ่นนี้ จะใช้โค้ดนะครับโค้ดเป็นโค้ดนะครับปุญญากาโมหกสี่นะครับแล้วก็พปมหนึ่งร้อยปีจำนวนการจัดสร้างนะครับรุ่นนี้นะครับหนึ่งร้อยเล่มนะครับหนึ่งร้อยเล่มนะครับเท่าอายุหลวงพ่อนะครับสวยงามเล่มนี้นะครับมาดูฝักหน่อยนี่นะอ่าสวยงามเลยนะครับมวลสารจะอยู่ในกลั่นมีดนะครับมวลสารของรุ่นนี้นะครับถือว่านะครับเป็นไปตามตำราอยู่ที่กลั่นมีดนะครับก็จะมีเกศาชานหมากมีตะกรุดนะครับแล้วก็มีจีวรนะครับมีสีผึ้งนะครับมีว่านเสน่ห์จันขาวนะครับแล้วก็มีผงพุทธคุณต่างๆเนี่ยอยู่ในนี้นะครับครบถ้วนนะครับหลักๆเลยตามตำราก็ต้องมีเกศาชานหมากเนี่ยอยู่ในตรงนี้กลั่นมีดตรงนี้นะครับเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมแนะนำนะครับและหลายๆท่านอยากได้นะครับและตอนนี้ที่ผมเนี่ยมันมีแค่เล่มเดียวนะครับผมก็มาในเชิงแนวมาร่วมการศึกษาด้วยนะครับแล้วก็ถ้าแบ่งปันไปแล้วคลิปนี้ก็ยังเป็นเอาไว้ศึกษาได้นะครับลวดลายต่างๆสวยงามเออฝีมือช่างอ่าฝีมือช่างฝีมือช่างนะครับจะเป็นอ่าฝีมือช่างยิ่งเล่มนี้นะครับจำนวนการจัดสร้างหนึ่งร้อยเล่มนะครับมีช่างพีทกับช่างยิ่งนะครับทั้งช่างพีทจะทำเลขหนึ่งถึงห้าสิบนะครับเลขหนึ่งถึงห้าสิบนะครับส่วนช่างยิ่งจะทำห้าสิบเอ็ดนะครับถึงหนึ่งร้อยนะครับนี่นะรุ่นนี้อันนี้อันนี้เลขอะไรอ่ะอันนี้เลขเจ็ดหก เจ็ดหกก็ต้องเป็นฝีมือของช่างยิ่งนะครับนี่เป็นไปตามที่ผมได้ศึกษาจากช่างเลยนะครับมาเผยแผ่ให้พี่ๆได้รู้ไว้นะครับมีไม่กี่ท่านที่มีนะครับและบางคนเนี่ยมีอยู่พี่อ่าพี่สาวอยู่ท่านหนึ่งเนี่ยนะครับมีถึง หกเจ็ด เล่มนะรุ่นนี้นะครับใครที่อ่าอยากได้ครอบครองนะครับเล่มนี้ก็ค่อนข้างแพงอ่าราคาค่อนข้างสูงมากเพราะเป็นรายการที่ยอดนิยมนะครับใครที่พอมีทุนทรัพย์ก็สามารถเก็บไว้ได้เพราะว่าอนาคตเนี่ยรุ่นแบบนี้นะครับราคานี่มันนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับขยับขึ้นกันแบบนะถ้าอย่างรุ่นอื่นขึ้นรุ่นนี้ก็ขึ้นก้าวกระโดดนะครับเพราะเป็นรุ่นหลักๆนะครับเป็นวาระพิเศษนะครับขอบคุณมากๆครับวันนี้ที่มาเยี่ยมชมกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ